ในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจจะพบการติดเชื้อในโรงเรียนนะคะแต่ว่าสำหรับภาคเหนือก็มีผู้ปกครองบางส่วนเหมือนกันที่อยากจะให้กลับมาเปิดเรียนในโรงเรียนกันได้แล้วรวมทั้งมีการเร่งจ่ายเงินเยียวยา สองพัน บาทให้กับผู้ปกครองนักเรียนโดยจะพยายามให้แล้วเสร็จภายในสามวันค่ะ การจัดเวลาเข้ารับเงินช่วยเหลือค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา สองพัน บาทเป็นวันละสองช่วงนะคะแล้วก็มีการจัดแบ่งตามห้องเรียนเพื่อลดความแออัดและป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนอนุบาลประชาราษฎร์และโรงเรียนอีกหลายแห่งในจังหวัดพิษณุโลก ผู้ปกครองบอกว่าเงินที่ได้รับในครั้งนี้จะถูกนำไปใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนและชีวิตประจำวัน ซึ่งสามารถช่วยบรรเทาผลกระทบได้ระดับหนึ่งแต่หลังจากนี้ต้องการให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเร่งหาวิธีการและมาตรการเพื่อเปิดโรงเรียนให้นักเรียนกลับไปเรียนที่โรงเรียนได้อย่างปลอดภัยโดยเร็วที่สุดหากยังต้องอยู่กับโควิด สิบเก้า ไปอีกนานเพราะพบว่าเด็กไม่มีสมาธิในการเรียนออนไลน์ค่ะ
ก็อยากให้ช่วยเรื่องในเร่งในการเปิดเทอมหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนบางที
อ๋อเราอยาก
ลูกอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบ
เขาเรียนได้ไม่เต็มที่
เหมือนเรียนได้ไม่เต็มที่ค่ะเขาสนจะสนใจอย่างอื่นมากกว่าประมาณเนี้ยค่ะสนใจในสิ่งรอบข้างเหมือนเขาจะห่วงเล่นมากกว่าประมาณเนี้ยค่ะ
อืม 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 เราอยากให้เปิดเรียนไวๆ
ค่ะ
นายลือชัยชูนาคาศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่าการจ่ายเงินเยียวยาบางโรงเรียนก็เริ่มจ่ายให้กับผู้ปกครองตั้งแต่วันเสาร์ค่ะและจะทยอยจนครบทุกแห่งแต่ละแห่งอาจจะใช้เวลาหลายวันเพราะว่ามีนักเรียนจำนวนมากทางโรงเรียนต้องจัดคิวให้ผู้ปกครองมารับเงิน จากการตรวจสอบยังไม่พบปัญหาอะไรและเงินช่วยเหลือ สองพัน บาทถึงมือผู้ปกครองทุกบาทอย่างแน่นอนไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เช่นเดียวกับสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดกำแพงเพชรก็เร่งจ่ายเงินเยียวยาการศึกษา สองพัน บาทโดยเฉพาะที่โรงเรียนอนุบาลคลองขลุงเร่งจ่ายเงินให้ผู้ปกครองเสร็จภายใน สาม วัน นายอำนวยชูปันผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลคลองขลุงก็บอกว่าการจ่ายเงินได้ก็ขอให้ผู้ปกครองเดินทางมารับที่โรงเรียนนะคะส่วนผู้ปกครองคนไหนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงโควิด สิบเก้า ก็จะให้ครูประจำชั้นโอนเงินผ่านแอปธนาคารโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และพบว่ายังไม่มีการร้องเรียนเรื่องการหักเงินจำนวนนี้แต่อย่างใดค่ะ